ชัยโยชัยโยชัยโย พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณและคนไทยผู้รักชาติทุกท่าน ขณะนี้ รัฐบาลไทยที่รักษาการอยู่นั้นไม่ใช่รัฐบาลรักษาการเป็นรัฐบาลที่กบฏช่อฉนไม่ยอมรับกติกาสูงสุดของกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ยอมรับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ ทำเอกสารปลอมเสนอขึ้นไปเพื่อถวายในหลวงด้วยการทุจริตต่างๆในระหว่างการ ทำการเสนอ การแก้กฎหมายนูนที่มาของสวซึ่งไม่อยากจะพูดความชั่วความเลวความบัดซบของรัฐบาลกบฏชุดนี้อีกต่อไปแล้วการใดก็ตามที่รัฐบาลนี้เริ่มขึ้นทำขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามไม่มีผลทางกฎหมายทั้งสิ้นเราไม่ยอมรับกองทัพประชาชนในนามของส่วนหนึ่งของกปปส.จะต้องปราบกบฏให้สิ้นซากโดยเร็วที่สุด ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านพลเอกปรีชาครับขอได้เชิญท่านเสนาธิการพักผ่อนครับ แล้วก็เชิญท่านผู้ว่าสนธิ เตชานันท์เชิญครับ
ท่านพี่น้องประชาชนผู้รักชาติ และมีความเสียสละทั้งหลายครับ ท่านจะเห็นได้ว่า รัฐบาลนี้เนี่ย ทำผิดซ้ำซาก ผิดแล้วผิดอีก นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า เขา หมดสิ้นสภาพความเป็นรัฐบาลนับตั้งแต่ปฏิเสธศาลรัฐธรรมนูญ เราก็ทราบดีว่า คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กร นะ แต่เวลานี้ เมื่อตัวเองอยู่ในรักษาการ ตัวเองก็อ้าง กฎหมายตลอดเวลา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อย่างวันนี้ นายกรัฐมนตรีรักษาการ ก็บอกว่าจะจัดตั้ง สภาปฏิรูปขึ้นมา คนที่เป็น รัฐบาลรักษาการนั้นเนี่ย โดยปกติเนี่ย ในกรณีที่เป็นรัฐบาลรักษาการที่ถูกต้องนะ เขาจะไม่ทำสามอย่าง ทำไม่ได้ หนึ่ง เริ่มนโยบายใหม่ทำไม่ได้ สอง นะครับการใช้จ่ายเงินเนี่ย เขาใช้ไม่ได้ในจำนวนมากๆเขาทำได้ก็แต่ในกรณี ฉุกเฉินจำเป็นจริงๆแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการยังไม่ได้เลย ต้องขออนุมัติขออนุญาตกกต.ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญต้องขออนุญาตเขาหรือจะใช้เงินก้อนโตๆเนี่ย ก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะดำเนินนโยบายที่จะมีผลผูกพัน ในระยะยาวหรือรัฐบาลชุดต่อไป แต่วันนี้ ได้บังอาจเสนอบอกว่าจะแต่งตั้งสภาปฏิรูป มันแต่งตั้งได้ยังไงครับ มาฮะ ตัวเองอยู่แค่รักษาการแล้วก็ทำก็ผิดรัฐธรรมนูญ ที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแต่ในเวลานี้เนี่ยเขาล็อกด้วยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันด้วย แสดงว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ไม่เคยไปอ่านรัฐธรรมนูญเลยคิดจะทำอะไรก็ทำ ตามอำเภอใจ นี่แหละครับ คือ สภาที่เราจะตั้งเนี่ยสภาประชาชนเนี่ยมันเป็นสภาที่มีอำนาจนิติบัญญัติด้วย แต่สภาที่เขาจะตั้งเนี่ยมีลักษณะเป็นสภาที่ปรึกษาเท่านั้นเอง สภาที่ปรึกษาเนี่ยมันไม่มีท่าอะไรเลย นะเมื่อเสนอความเห็นรัฐบาลจะทำหรือไม่ทำก็ได้ มันต่ำชั้นมากเลย เขาหลอกลวงเขาซื้อเวลาตลอดเวลาเลยรัฐบาลนี้อยู่ด้วยการลวงโลก แล้วพูดกันอย่าง หน้าด้านๆไม่อาย ท่านดูแล้วกัน แล้วเคยว่าเขานะว่าต้องประชุมกันใน ค่ายทหารเวลานี้ก็เห็นจ่าๆแล้วว่าประชุมครม.ก็ต้องไปประชุมที่กองทัพอากาศ ท่านดูเลยครับเคยว่าอะไรใครเนี่ยเข้าตัวหมดทุกประเด็น นะครับเป็นผู้ที่น่ารังเกียจจริงๆ แล้วท่านเห็นด้วยนะฮะว่า ไอ้กรรมการที่จะคัดเลือกเนี่ยไอ้สภา ปฏิรูปเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าตั้งทหารคนแรกเลย เอาผบ.สูงสุดแล้วก็ให้ผบ.สูงสุดเนี่ย นะอาจจะเลือกผู้แทนได้อาจจะเป็นผบ.ทบ.ผบ.ทลหรือผบ.ทอ ไหนว่าทหารไม่ยุ่งกับการเมืองยังไง อ้าปากก็รู้ว่าดูดิ แล้วท่านจำได้ไหม ก่อนหน้านี้ 2-3 วันเอง ผู้บัญชาการทหารบกก็พูดถึงแนวความคิดอันนี้ว่าจะต้องมีคนกลางเข้ามาตั้ง นะสภาปฏิรูปเขาพูดไว้ก่อนจำได้ไหม เขาพูดไว้ก่อนแล้ววันนี้นายก ไปเสนอในครม.แล้วก็บอกจะรับฟังความคิดเห็น ท่านดูเลยครับ คนเราเนี่ยมันอยู่กันไปวันๆเลยครับเล่นโกหกกันเป็นมือๆหนึ่งเลยครับ มันเชื่อถือได้ไหมครับมันเชื่อไม่ได้เลยครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ โค่นระบอบทักษิณ นี่คือเป้าหมายของเรานี่คือจุดยืนของเรา เราต้องไม่ลืมเป็นอันขาด เขาทำบ้านเมืองของเราเสียหายมาขนาดไหน เสียหายมากเขาลงไม่ได้ท่านเห็นไหมเรื่องน้ำเนี่ย 350,000 ล้านเนี่ย ศาลบอกว่าให้ไป เรียกว่าไปฟัง ต้องไปสาวเสียงประชาชนก่อนเขาก็ไปทำประชาชนเนี่ยเขาไม่รับไปจังหวัดไหนเขาก็โห่ไล่หมด ท่านดูเลยครับใช้เงินล่วงหน้าไปแล้ว ใช้ไปหมดแล้ว ใช้ไปหลายสตังค์แล้วมันที่จะลงจากอำนาจไม่ได้ไง เพราะมันใช้เงินไปแล้ว ใช้เงินไปโดยที่ยังไม่มีสิทธิ์อันชอบธรรมเลย ผมไม่ทราบว่าเงิน 350,000 ล้านเนี่ยจะใช้ไปเท่าไหร่ แต่เมื่อเราชนะเมื่อไหร่เราจะตรวจดูทุกบาททุกสตางค์ คนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้เลยครับ อยู่ไปเนี่ยก็เพื่อสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อสตุ้งตะตังไม่ได้คิดอะไรอื่นเลย หลอกไปวันๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กับรัฐบาลที่เรียกว่ารัฐบาลลวงโลก วันนี้ คุณเฉลิมออกมาพูด คุณเฉลิมก็รู้ดีมีประโยคคุณเฉลิมบอก เนี่ยรัฐบาลนี้คือรัฐบาลที่ล้มเหลวแกก็รู้ นี่คือรัฐบาลที่ล้มเหลวแล้ว ท่านดูสิว่าครม.เนี่ย มีคนไหนบ้างที่กล้ามาเผชิญหน้ากับประชาชนในกรุงเทพ หลบหลบเลี่ยงเลี่ยง แอบแอบ นายกประชุมติดรีบบินไป ที่เชียงใหม่ ไม่กล้า ออกมาพบปะประชาชนไม่กล้าเดินถนนไม่กล้าเจอสาธารณชนไอ้นี้เขาเรียกว่าเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวกระทรวงก็เข้าไม่ได้ แล้วมันจะไปยังไง แต่ก็ยังทู่ซีอยู่ ทู่ซีไม่ใช่อะไรครับก็เพื่อหวังเงินทองเท่านั้นเอง ทู่ซีไม่ใช่อะไรครับก็เพื่อให้มีการเลือกตั้งเพื่อจะได้ฟอกตัวเองเท่านั้นเอง <coughs> เขาจะเอาการเลือกตั้งมาฟอกตัวเขา ไม่มีทางละครับ เพราะการเลือกตั้งไม่ใช่ผงซักฟอก การเลือกตั้งไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำ ทำไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น พี่น้อง เราต้องดำรงเป้าหมายเราต้องดำรงจุดมุ่งหมาย อย่าไปยอมเป็นอันขาด ไว้ใจไม่ได้โกหกหลอกลวงมา ตลอดตอนแรกบอกสภาที่ปรึกษาตั้งไม่ได้ตอนนี้ก็หาวิธีตั้ง เลี่ยงหุ้นไปอย่างนั้น ครับบอกยุบสภาไม่ได้อะไรไม่ได้ตัวเองทำทั้งนั้น แต่ก็ทำแบบหลอกลวงหมกเม็ด เพื่อจะอยู่ในอำนาจต่อ ท่านคิดดูแล้วกันครับ ผมเคยบอกกับพี่น้องว่า คำว่าสภานั้นเนี่ย ที่เรามา จาก ภาษา อังกฤษและอังกฤษมาจากฝรั่งเศสเนี่ยคำว่า parliament เนี่ยที่แปลว่าสภาเนี่ย มาจากคำในภาษาฝรั่งเศสว่า parler คำว่า parler แปลว่าพูด แปลว่าพูด มัน parliament วิธีการทำงานคือการพูด ถกเถียงแสดงความเห็นกัน แต่ท่านเห็นไหมว่า คนที่อยู่ในสภาเนี่ยโกหกหลอกลวงทั้งนั้น ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ย การพูดโกหกในสภาเนี่ยถือว่าเป็นโทษร้ายแรงที่สุดแต่นี่โกหกทุกเมื่อเชื่อวัน นะครับมีหนำซ้ำเนี่ย ทำเอกสารเท็จ ร่างพระบัญญัติที่นำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อลงพระปรมาภิไธยก็ แก้ไข นะพูดก็โกหกพกลม นี่นะครับมันผิดซ้ำซากซ้ำซ้อน ไม่รู้จะว่ายังไงละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูมาตรฐานแค่คำว่าการพูดที่ไม่โกหกเนี่ย พังแล้ว ท่านทราบไหมว่าในสภาที่ ในประเทศประชาธิปไตยเนี่ยถ้าโกหกสภาเนี่ย หมดอนาคตทางการเมืองเลยสิ้นสุดอนาคตทางการเมืองเลยถ้าเป็นประชาธิปไตยนี่โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า โกหกทวนสาบานอยู่ตลอดเวลา ท่านก็เห็นแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราจะบอกว่า เป็นสภามาตรฐานเป็นสภาที่สมบูรณ์เป็นประชาธิปไตยต้องสมบูรณ์เนี่ยอันแรกที่สุดต้องยึดหลักการว่าโกหกไม่ได้ ท่านทั้งหลายก็คงได้ยินเพลงฝรั่งเขาบอกว่าการโกหกนั้นเนี่ย it's a sin to tell a lie มันเป็นบาปนะที่โกหก โกหกนี่เป็นบาปนะครับและยิ่งคนที่ทำงานด้วยปากด้วยคำพูดแล้วโกหกเนี่ย มันหมดสิ้นแล้วครับมันจบสิ้นเลยครับมัน คบไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนพวกนี้คบไม่ได้แล้วยังจะมา ปฏิรูปอีกคุณเอาคนที่โกหกพกลมและอ้างว่าจะปฏิรูปจะเชื่อได้เหรอครับ อย่าไปคบเป็นอันขาดคนโกหก แล้วคนโกหกเนี่ยมันก็จะซ้ำไปเรื่อยเพราะมันพูดโกหก มันก็จะซ้ำไปเรื่อย นะครับ แม้แต่ในสภาที่ทรงเกียรติยังโกหก แล้วจะไปทำอะไรได้ในชีวิต นะอาชีพตัวเองที่จะต้องความซื่อสัตย์สุจริตความคิดเห็นต้องตรงไปตรงมาที่ถูกต้องแม่นยำเห็นแก่ส่วนรวมแล้วยังโกหก นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า parliament ที่ผมบอกมาจากคำว่า parler ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย คำนี้มันมีความหมายมากว่าโกหกไม่ได้ไอ้นี่โกหก คำโตโตคำโกหกทุกวันแล้วโกหกคำโตโต ท่านคงเคยได้ยินเกิบเบิลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีโฆษณาการสมัยฮิตเลอร์ เกิบเบิลเนี่ยโกหกทุกวันครับ ทุกเที่ยงคืนเนี่ย24 นาฬิกาเนี่ยเกิบเบิลเนี่ยจะบอกว่าจะมีข่าวดีให้คนเยอรมัน ฟัง นะยัง เรือบิสมาร์กเนี่ยจมเรือประจันบานรุ่นเก่าของอังกฤษชื่อฮูดเนี่ย ก็ประกาศตอน24 นาฬิกา แล้วทุกวันเวลา24 นาฬิกาเนี่ย จะมีข่าวสำคัญที่ประชาชนเยอรมันเนี่ยคอยฟัง แม้ตอนปลายสงครามแล้ว นะครับเยอรมันกำลังพ่ายแพ้ทุกแนวรบ เขาก็ยังโกหก นะเพราะเกิบเบิลบอกว่าต้องโกหกคำโตโตโกหกทุกวัน แม้แต่ตัวด็อกเตอร์เกิบเบิลเองเนี่ยก็เชื่อคือโกหกจนตัวเองก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ท่านดูแล้วครับ เราไม่ได้มีด็อกเตอร์เกิบเบิลคนเดียวนะครับแต่เรามีด็อกเตอร์อะไรซื้อมามั่งอะไรมั่งเลี้ยงข้างๆคูๆมามั่งโกหกทุกวันในสภาโกหกจนเป็นเรื่องชาชิน ท่านก็เห็น เรามีมากเหลือเกินเยอรมันมีคนเดียวยังสิ้นชาติ และเราเนี่ยมีทั้ง ไม่ใช่เป็นโหลเป็นกูรุตหลายกูรุตด้วยในสภา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ท่านก็คิดดูแล้วกัน แม้แต่โกหกยังเข้าสภาไม่ได้เลยยังอยู่ในสภาไม่ได้เลยแล้วคนที่มันทำอะไรชิบหายไวป่วงให้กับประเทศเราเนี่ย ท่านจะยอมมันนะโกหก นะเป็นนิจศีลหลอกลวงเป็นนิจศีล นะครับ ที่ที่พวกนี้ควรจะอยู่ก็คือ คุกตารางอย่างเดียวครับ มันอยู่ที่ไหนไม่ได้แล้วครับ อยู่ในคุกตารางอย่างเดียวครับ เป็นที่อยู่ที่เหมาะสมและที่จะตายนะครับก็ต้องตายในคุกในตารางอย่างเดียวแล้วครับตายที่อื่นไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ พี่น้องต้องดำรงนะครับว่า ต้องโค่นระบอบทักษิณอย่างเดียว โค่นระบอบทักษิณอันนี้คือเป้าหมายจะต้องมีการปฏิรูปและการปฏิรูปต้องทำโดยประชาชนไม่ใช่โดยทำโดยรัฐบาลรักษาการซึ่งเป็นโมฆะชุดนี้อย่ายอมเป็นอันขาดครับ ขอบคุณมากครับ